แม่ของฉันคนนี้มีแต่ให้ เป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกหลาน ใครไร้สุขมีทุกข์มารุกราน แม่จัดการด้วยเมตตาเอื้ออาทร ดูแลลูกถึงฝั่งยังไม่สิ้น น้ำใจรินหลั่งไหลให้เหลนหลาน เฝ้าดูแลห่วงใยไร้ภัยพาน สุขสำราญเพราะแม่อยู่ดูแลเรา มาบัดนี้ร่มโพไซจากไปแล้ว ไร้ดวงแก้วส่องทางสว่างไสว ขอแม่จงหมดห่วงบ่วงดวงใจ รักอาลัยผูกพันนิรันดร ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธร ท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี กราบนมัสการท่านพระมหาสมชายกิติปัญโย รองเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี พระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพยิ่ง และขอกล่าวสวัสดีมายังท่านที่เคารพทุกท่านที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพของ คุณแม่พรรณี จุ้ยสกุล อายุ 70 ปี ซึ่งทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องได้มาประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลในการสวดพระอภิธรรม อยู่ที่ศาลา 6 จนมาถึงวันนี้เป็นวาระสุดท้ายแห่งสรีระร่างกาย ของคุณแม่พรรณี จุ้ยสกุล จะได้อำลาจากโลกนี้ไปในการประชุมเพลิง กับแต่ก่อนที่จะถึงพิธีในการประชุมเพลิงนั้น ก็จะได้มีการประกอบพิธีอันเป็นบุญกุศลครั้งสุดท้าย ที่จะอุทิศให้กับดวงวิญญาณของคุณแม่พรรณี จุ้ยสกุล ก็คือการทอดผ้าบังสุกุล ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องได้จัดเตรียมผ้าไว้เป็นจำนวนทั้งหมด 7 ชุดด้วยกัน ครับ แล้วก็ได้เรียนเชิญท่านที่จะได้ทำการขึ้นทอดผ้าบังสุกุลไว้เป็นจำนวนหนึ่ง ครับวันนี้ก็คิดว่าคงสมควรแก่เวลาที่จะได้ประกอบพิธีอันเป็นบุญกุศลครั้งสุดท้าย เพื่อจะอุทิศให้กับผู้วายชน ก็จะได้เรียนเชิญท่านที่จะได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลตามลำดับดังนี้นะครับ ครับสำหรับผ้าในชุดที่หนึ่งนั้นจะเป็นชุดของทางคณะลูกหลานและญาติมิตรของคุณแม่พรรณี จุ้ยสกุล ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์ท่านพระปลัดสมบัติสมจิตโต ท่านผู้อำนวยการกองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าในชุดที่2ครับ ขอเรียนเชิญคุณชเวง เขมะลิลิต กรรมการผู้จัดการบริษัทโปรเจกต์ไดเรคชั่นจำกัด ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระกมลวิทย์จิตตธัมโมได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าในชุดที่3ครับ ขอเรียนเชิญคุณวิสัญญา ฉัตรสิริเสรีกุล ผู้จัดการฝ่ายขายบริษัท TUV ไรแลนด์จำกัด ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระสมนึกอาภากโร ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าในชุดที่4ครับ ขอเรียนเชิญคุณยงยุทธ กิดาธนพล กรรมการผู้จัดการบริษัทบางกอกทรายเซ็นเตอร์จำกัด ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระสมุจิรศักดิ์สุวรรณรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าในชุดที่5ครับ ขอเรียนเชิญคุณปวี ช่างสลัก กรรมการผู้จัดการบริษัท PME Laboratory จำกัด ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระมหาสมชายกิติปัญโย ด็อกเตอร์ รองเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าในชุดที่6ครับ ขอเรียนเชิญคุณอนุวัฒน์ ยาเคลิ้มจิต กรรมการผู้จัดการบริษัทคริสตัลคาริเบชั่น เซลแอนด์สวิตจำกัด ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์ พระครูธรรมธรบุญยัง พระบุญโย เจ้าอาวาสวัดไร่แตงทอง หลวงปู่หลิว ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ใดๆในโลกล้วนอนิจจัง กาลเวลาย่อมกลืนกินชีวิตมนุษย์ ทุกคนสิ้นสุดที่นี่ กราบนมัสการพระคุณเจ้า และขอสวัสดีมายังท่านที่เคารพทุกท่าน ก่อนที่สรีระร่างกายที่ไร้ดวงวิญญาณ ของคุณแม่พรรณีจุ้ยสกุล จะได้มาลายกลายเป็นธาตุทั้งสี่คือดินน้ำลมไฟ กระผมนายณัฐพงศ์สุขพันธ์ เจ้าหน้าที่กองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี รับหน้าที่พิธีกร จะขอนำเรียนถึงชีวประวัติของคุณแม่พรรณีจุ้ยสกุล ตามที่ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องได้เรียบเรียงนำมาถ่ายทอดให้กับท่านที่เคารพทุกท่านได้รับทราบโดยสังเขปดังนี้ครับ ประวัติ คุณแม่พรรณีจุ้ยสกุล คุณแม่พรรณีจุ้ยสกุล เกิดเมื่อวันที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2498 บิดาชื่อนาย เอ็กซง แซ่โซ มารดาชื่อนางบวย แซ่โค มีพี่น้องรวมกันทั้งหมด 7 คน คนที่ 1 ถึงคนที่ 4 ถึงแก่กรรมแล้ว คนที่ 5 คุณแม่พรรณีจุ้ยสกุลผู้วายชน คนที่ 6 นายอรัญ ฐานานัน นุกูล และคนที่ 7 คุณสุภสจีบุญเกต คุณแม่พรรณีท่านได้สมรสกับคุณพ่อสุรพลจุ้ยสกุล ได้ถึงแก่กรรมแล้ว มีบุตรชาย2 คนก็คือคนที่ 1 นายคณิตจุ้ยสกุล และคนที่ 2 นายณัฐวุฒิ จุ้ยสกุล ตลอดชีวิตที่ผ่านมา คุณแม่ เป็นเสาหลัก อันแข็งแกร่งของครอบครัว ทุ่มเท ทั้งแรงกายและแรงใจ ดูแลพ่อแม่ด้วยความกตัญญู ไม่เคยย่อท้อต่อความยากลำบาก ในฐานะที่คุณแม่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ด้วยวัย 33 ปี ท่านได้อบรมเลี้ยงดูลูกชายทั้งสองด้วยความรัก ความเสียสละ และความมุ่งมั่น แม้ต้องเผชิญกับอุปสรรค มากมายก็ตาม แต่ท่านไม่เคยหวั่นไหว มุ่งมั่นสั่งสอนและประคับประคองลูกๆจนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ที่มีหน้าที่การงานอันมั่นคง ไม่เพียงแต่ลูกของตนเอง คุณแม่ยังเสียสละตนเอง เพื่อส่งเสริมการศึกษาของน้องๆในครอบครัว จนได้มีอาชีพการงานที่ดี เป็นกำลังใจ และเป็นส่วนสำคัญของครอบครัว ในเวลาต่อมา แม้ในช่วงสุดท้ายของชีวิต เมื่อโรคร้ายเข้ามาเยือน คุณแม่ยังคงต่อสู้อย่างเข้มแข็ง เป็นเวลา 8 เดือนที่ผ่านมา ด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังและกำลังใจ ไม่เคยย่อท้อต่อโชคชะตา จวบจนวาระสุดท้ายแห่งชีวิต คุณแม่ได้จากไปอย่างสงบเมื่อวันที่ 24 เมษายน 2568 ในช่วงเวลา 9:52 น.สิริอายุของท่านได้ 70 ปี การจากไปของคุณแม่พรรณี จุ้ยสกุลในครั้งนี้ ได้สร้างความเศร้าโศกเสียใจมายังบุตรหลานและญาติมิตรเป็นอย่างยิ่ง ท่านที่เคารพทุกท่านครับ ชีวิตและความตายนั้นเป็นของคู่กัน ที่ใดมีเกิดที่นั่นมีตาย ชีวิตของเราท่านทั้งหลาย ล้วนมีการเกิดแก่เจ็บและตาย ย่อมมีการเสื่อมสิ้นไปตามกาลและเวลา ครั้นเมื่อถึงกาลเวลาที่กำหนดแล้ว ก็ย่อมจะแตกสลายไป พระพุทธศาสนาจึงสอนให้พุทธศาสนิกชน พึงประกอบแต่คุณงามความดีให้เป็นนิจ เพื่อความสงบสุขของชีวิตในปัจจุบัน และเป็นที่พึ่งพิงในโลกเบื้องหน้า คุณแม่พรรณี จุ้ยสกุลท่านได้อำลาจากครอบครัวญาติมิตรไปแล้วอย่างไม่มีวันกลับ ท่ามกลางความรักและความอาลัยของทุกๆคน ก็ขออำนาจบุญกุศล และผลแห่งกรรมดีทั้งหลายที่คุณแม่พรรณี จุ้ยสกุลท่านได้กระทำไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ จงมาเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัย หนุนนำส่งให้ดวงวิญญาณของคุณแม่พรรณี จุ้ยสกุล ให้ไปสู่สุคติในสัมปรายภพเบื้องหน้าด้วยเถิด วันที่ 24 เมษายนน้ำตาพราก แม่พรรณีต้องลาจากสุดใจหาย ด้วยโรคร้ายรุมเร้าเข้าแฝงกาย ชีพมาลายลาลับหลับนิรันดร์เคยใกล้ชิดอุ้มชูเคียงอยู่ใกล้ เป็นผู้ให้เป็นทุกสิ่งเป็นมิ่งขวัญ ต่อนนี้ไปใครเล่าเฝ้าจำนัน เหมือนคืนฝันแม่ต้องพรากจากไปไกล แม่พรรณีถึงคราวลับไม่กลับแล้ว เหมือนดวงแก้วลอยดับลับสลาย ขอกุศลนำทางแม่สุดแดนไตร บุญนำไปสุดทิพสถานวิมานเถิด ด้วยรักและอาลัยอย่างสุดซึ้งจากครอบครัวญาติมิตรทุกคน ครับและช่วงเวลาต่อจากนี้จะขอเรียนเชิญท่านที่เคารพทุกท่าน ได้ลุกขึ้นยืนอยู่ในอาการสงบ เพื่อเป็นการไว้อาลัยในการจากไปของคุณแม่พรรณี จุ้ยสกุลเป็นเวลาช่วงขณะหนึ่ง ขอเรียนเชิญทุกท่านครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับเชิญนั่งครับ ครับแล้วก็มาถึงผ้าในชุดสุดท้ายที่ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องได้จัดเตรียมไว้แล้วก็ได้เรียนเชิญท่านผู้เป็นประธานในครั้งนี้ กระผมขออนุญาตเรียนเชิญคุณสุภสจี บุญเกต รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลแพทย์รังสิต ได้เป็นประธานในการขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลและเป็นประธานในการประชุมเพลิงฝ่ายฆราวาส ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ และขอกราบนิมนต์ หลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธรท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้เป็นประธานในการขึ้นพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล และเป็นประธานในการประชุมเพลิงฝ่ายสงฆ์ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ และขอเรียนให้กับท่านที่เคารพทุกท่านได้รับทราบนะครับในการปฏิบัติขึ้นวางดอกไม้จันทร์บนฌาปนสถานนั้นขอให้ท่านเดินขึ้นทางบันไดด้านข้างนะครับวางดอกไม้จันทร์ที่ด้านหน้าหีบศพด้านบนและเดินลงทางบันไดด้านหน้าด้านเดียว แล้วก็ขอเรียนเชิญทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องของคุณแม่พรรณี จุ้ยสกุลผู้วายชน ได้ไปพร้อมกันที่บริเวณบันไดด้านหน้าเพื่อแจกของชำร่วย และขอบคุณในน้ำใจของท่านที่เคารพที่มาร่วมงานในวันนี้โดยพร้อมเพรียงกันครับ ชีวิตคนเหมือนละครทุกตอนบท มีสลดโศกเศร้าเคล้าสุขสันต์ มีหัวเราะร้องไห้รักใคร่กัน ที่สุดนั้นเมรุเผาศพ จบการแสดง ขอเรียนเชิญท่านที่เคารพทุกท่านขึ้นวางดอกไม้จันทร์ได้เลยครับ ครับทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องของคุณแม่พรรณี จุ้ยสกุล ต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลายที่วันนี้ท่านได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพของคุณแม่พรรณี จุ้ยสกุล หากแม้ว่าทางคณะลูกหลานญาติพี่น้อง ได้มีการต้อนรับกับบรรดาท่านที่เคารพตั้งแต่คืนสวดพระอภิธรรมจนถึงวันนี้เป็นวาระสุดท้ายนั้นอาจจะมีสิ่งใดขาดตกบกพร่องไปบ้าง ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนก็ต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนนั้นไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทนนอกจากของชำร่วยเล็กน้อยและคำขอบคุณ แต่หากว่าท่านที่เคารพทุกท่าน มีสิ่งใดที่จะให้ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องของผู้วายชนได้ช่วยเหลือบ้างก็ขอให้บอกกันอย่าได้เกรงใจนะครับ ครับวันนี้เราท่านทั้งหลายที่ได้มาประชุมพร้อมกันในสถานที่แห่งนี้ก็เพื่อที่จะได้มาส่งร่างและวิญญาณของคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักที่ได้จากท่านไป ก็ถือว่าวันนี้ทุกท่านได้มาทำหน้าที่ของทุกท่านถูกต้องแล้วนะครับ หน้าที่ของท่านก็คือหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรกัน ครับและอีกสักครู่หนึ่งเมื่อเสร็จสิ้นจากการวางดอกไม้จันทน์เรียบร้อยแล้วก็จะได้เข้าสู่พิธีในการเคลื่อนศพของคุณแม่พรรณี จุ้ยสกุลเข้าสู่เตาเผาศพ ทางด้านบนก็จะได้มีการประกอบพิธีหน้าเตาก่อน ครับอย่างไรแล้วทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนอย่าได้ขาดในพิธีนี้นะครับได้ขึ้นไปด้านบน เพื่อไปร่วมกันประกอบพิธีในการส่งร่าง พร้อมทั้งท่านที่เคารพทุกท่านถ้าหากว่าวันนี้ท่านยังไม่ติดงานที่ไหนยังไม่รีบกลับ ก็ขอเรียนเชิญท่านได้ขึ้นไปด้านบน เพื่อไปส่งร่างและวิญญาณของคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักกันอีกสักครั้งให้ถึงเชิงตะกอน ครับวันนี้ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลายเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ครั้ง ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ และวันนี้กระผมนายณัฐพงศ์สุขพันธ์ เจ้าหน้าที่กองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสีรับหน้าที่พิธีกร กระผมได้เอื้อนเอ่ยรายชื่อนามสกุลยศตำแหน่งได้อ่านชีวประวัติคำไว้อาลัย หากว่าได้เอื้อนเอ่ยไปแล้วมีคำใดคำหนึ่งที่ได้อ่านผิดพลาดพลั้งไป ต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และก็ขออำนวยพรให้ท่านทั้งหลายนั้นจงประสบแต่ความสุขความเจริญ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกท่าน ครับวันนี้ก็ต้องขอยุติการใช้เสียงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่บรรดาท่านที่เคารพทุกท่าน วันนี้ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ